คันนี้นะครับผมเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมขายนะครับ 739,000 บาทนะครับผ่อนที่ประมาณเดือนละ 13,000 14,000นะครับ84 งวดหรือ72 งวดนะครับผมได้อะไรบ้างนะครับฟิล์มเซรามิกรอบคันนะครับประกันชั้น 1 ผมให้นะครับฟรีจัดโอนดำเนินการนะครับผมรับประกันให้ 3 เดือนหรือว่า10,000 กิโลนะครับอุปกรณ์ภายในเครื่องเกียร์กล่องอยากได้เกินซื้อเพิ่มได้นะครับ สวัสดีครับผมพบกันนะครับผมมอเตอร์ Jewautocar นะครับวันนี้เราอยู่กับ 2014 นะครับ BM 520D Luxury นะครับคันนี้ LCI นะครับผมภายในเป็นน้ำตาลแล้วนะครับมีจอให้นะครับแล้วก็เป็นเครื่อง twin turbo แล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยวิ่งในเมืองนะผมใช้อยู่นะครับประมาณ 15-16 โลลิตรนะครับต่างจังหวัดประมาณ 19-20 นะกินกว่า series 3 หน่อยนะครับกินกว่า f30 หน่อยนะแต่ถามผมอย่างอื่นนะดีกว่าทุกอย่างนะครับแพ้ f30 แค่กินน้ำมันกว่านะครับแล้วก็ออกตัวอืดกว่านิดนึงนะที่เหลือเรื่องความนิ่มนั่งสบายผมให้ series 5นะครับคันนี้สภาพสีเนี่ยผมให้เลยนะครับ 95% นะครับสวยกริบถ้าใครดูคลิปใน TikTok ก่อนหน้าครับจะเห็นนะครับว่าคันนี้ตอนมากันชนหน้าเป็นรอยครับผมใช้มาเดือนหนึ่งเก็บสีกันชนหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้าง ก่อนเข้าไปดูนะครับคันนี้ปี 14 นะครับเครื่อง twin แล้วนะครับผมขายนะครับ 739,000 บาทนะผมผ่อนที่ 13,000 นะครับ84 งวดครับ 13,000 กว่าๆตามเครดิตแล้วแต่ออปชั่นนะครับ739 ได้อะไรบ้างนะครับ739 ผมรับประกันนะครับให้ 3 เดือนนะครับหรือว่า10,000 โลนะครับผมแล้วก็แถมประกันชั้น 1 นะครับมูลค่าประมาณ 27,000 ให้ด้วยนะครับผมจัดโอนนะครับดำเนินการอยู่ในราคานี้หมดแล้วนะครับผมถ้าซื้อสดลดให้10,000นะครับแถมป.1 ให้เหมือนเดิมถ้าไม่เอาป.1 เอาไปเลยนะครับ699 นะครับผมคันนี้เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าก่อนผมเปิดฝากระโปรงแล้วนะครับคันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์รอบคันให้นะครับผมไม่ต้องมีกล้องนะเซ็นเซอร์บอกตรงผมลองมาหมดแล้วนะครับเซ็นเซอร์ตรงกริปนะครับไฟหน้านะครับไม่เหลืองสวยๆไม่มีรอยเลยนะครับผมคันนี้ประวัติศูนย์ตรงนะครับในประวัติศูนย์เนี่ยมีทำสีมา 2 ชิ้นนะครับผมมีกันชนท้ายนะครับผมกับฝาท้ายนะครับทำสีมานะครับแต่ผมดูแล้วรถไม่ได้โดนอะไรครับเดี๋ยวพามาดูหน้ากันน็อตไม่ขยับเลยนะครับ ฝาหน้านะครับน็อตไม่ขยับนะครับตะเข็บสวยเดิมทุกจุดเลยนะครับน็อตไม่ขยับนะครับให้ดูนะครับตะเข็บสวยเดิมทุกจุดนะครับเลขตัวถังนะครับเอาไปเช็คได้เลยนะครับว่าที่ศูนย์ไมล์เท่าไหร่นะครับเลขตัวถังเอาไปเช็คได้เลยนะครับตะเข็บสวยกริปนะครับ ตะเข็บสวยกริปทุกจุดเลยนะครับยันข้างนู้นนะครับให้ดูน็อตไม่ขยับเลยนะครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ น็อตไม่ขยับมกมกอยู่นะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับตัวล็อกฝากระโปรงยังไม่เคยไขเลยนะครับสองด้านเลยนะครับตัวล็อกฝากระโปรงยังไม่เคยไขนะครับรับประกันให้ครับคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะครับน็อตฝากระโปรงเนี่ยตัวล็อกฝากระโปรงครับขออภัยยังไม่เคยไขเลยนะครับ เบ้าโช้คครับสีเดิมนะหมดนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เครื่อง twin turbo แล้วนะครับ twin turbo แล้วนะครับไม่ใช่เครื่องเก่านะครับไม่ใช่ตัวก่อน LCI นะคันนี้ LCI แล้วนะครับผมมาดูกันต่อนะครับผมคันนี้วิ่งน้อยมากนะยางปี 21 นะแต่ผมให้ดูนะครับคิ้วยางนะครับเนี่ยครับยางปี 21 จริงนะแต่ว่ายางเต็มนะครับผมนี่ให้ดูสะพานยางสะพานยางเนี่ยตุ่มตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับตุ่มยังอยู่เลยนะครับผมสวยจริงนะครับคันนี้สวยกริบนะครับสีเนี่ยมีแบบริ้วรอยอย่างเงี้ยครับเล็กๆน้อยๆนะครับบางๆนะครับเล็กๆน้อยๆบางๆนิดๆหน่อยๆให้เลยนะครับ 95% นะครับกระจกมองข้างเนี่ยไม่มีรอยเลยนะครับกระจกมองข้างไม่มีรอยเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็น smart keyless นะครับผมกดปุ๊บนะจะมีไฟติดไม่แน่ใจเห็นไหมนะครับตอนนี้กลางวันเนี่ยดึงปุ๊บจะมีไฟติดให้ดูนะครับดูประตูหน้าซ้ายกันนะครับไม่ลอกนะครับจับให้ดูเลยนะครับเป็นหนังนะครับไม่ลอกนะครับไม่ลอกไม่มีรอยนะครับแผงประตูสวยนะครับให้ดูคอนโซลนะครับคอนโซลสวยกริบนะครับปุ่มเนี่ยสภาพเนี่ย 99% เลยนะครับมีตำหนิอยู่นิดเดียวมีปุ่มเดียวที่มีตำหนิคือปุ่มเมนูนะครับเหมือนจะลอกนิดนึงนะครับที่เหลือปุ่มคันนี้ไม่ว่าจะเป็นปุ่มแอร์ปุ่มอะไรไม่ลอกนะครับเบาะเต็มเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะเต็มนะครับเบาะเต็มเอียดนะครับใช้งานได้ทุกจุดนะครับลืมให้ดูนิดหนึ่งนะครับหมุดประตูนะครับ น็อตประตูนะครับไม่มีรอยไขนะครับเดิมๆโรงงานนะครับหลังคาคันนี้ดูแลดีนะครับหลังคาเนี่ยแทบไม่มีรอยเลยนะครับรู้เลยว่าลูกค้ารักรถนะครับหลังคาไม่มีรอยเลย BM เนี่ยชอบหลังคาตกท้องช้างคันนี้ก็ไม่ห้อยนะครับหลังคาสวยนะครับสวยกริบสะอาดนะครับมาดึงกระดูกงูให้ดูนิดนึงนะครับ เหมือนจะไม่เคยดึงเลยนะครับแข็งมากนะครับ อาร์คสวยเดิมนะครับให้ดูไว้อาร์ค BM นะครับเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับ ประตูหลังซ้ายนะครับผมไม่ลอกนะครับมีร่องรอยการใช้งานเงาเงานิดนึงครับตรงนี้มีรอยถลอกบางๆนะครับที่เหลือสวยหมดนะครับม่านข้างนะครับใช้งานได้หมดนะครับม่านข้าง นะครับใช้งานได้หมดม่านหลังไฟฟ้าก็มีนะครับตัวนี้ม่านหลังไฟฟ้าก็มีนะครับคันนี้มีแอร์หลังนะแอร์หลังอยู่ตรงนู้นนะครับมีแอร์หลังแอร์หลังอันนี้มันแตกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับคือก่อนปล่อยเนี่ยได้ของแน่นอนนะครับเบาะหลังผมให้ดูนะครับเหมือนไม่มีคนนั่งนะเหมือนไม่มีคนนั่งเดิมๆนะครับแทบไม่มีรอยนะครับสวยหมดคันนี้ครับด้านหลังนะครับไฟสวยนะครับ2ด้านนะให้ดูก่อนนะไฟสวย2ด้านเซ็นเซอร์อยู่ครบนะครับท่อคู่นะครับโลโก้นะครับสวยนะครับ 520D ชัดเจนว่าผมมันเป็นดีเซลนะครับ ฝาท้ายนะครับเป็นออโต้นะครับแตะทีนึงขึ้นเลยหรือว่ากดที่ปุ่มได้นะครับอันนี้พรมหลังผมเอาไปซักนิดนึงนะครับพอดีผมขนของแล้วมันเลอะนะครับเดี๋ยวดูฝาท้ายนะที่ผมรายงานนะครับว่าในประวัติมีทำสีฝาท้ายนะดูก่อนว่าน็อตขยับไหมนะน็อตฝาท้ายนะครับมีไขนะครับบางๆมีไขบางๆนะครับแต่ผมดูอย่างนี้ดูโดนไม่โดนเนี่ยดูตะเข็บนะครับตะเข็บเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับตะเข็บเนี่ยสวยนะครับไม่มีรอยแตกรอยบี้เลยนะครับ ตรงนี้ร่องตรงนี้ก็สวยนะครับปกติหมดเลยนะครับทำสีธรรมดานะที่ผมเช็คมานะครับตามประวัตินะที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรนะครับสวยเดิมหมดนะครับนี่ครับทำสีนี่มีละอองสีนิดนึงแต่อาร์คอะไรอยู่หมดนะครับมีละอองสีนิดนึงนะครับจับไปเนี่ยมองในรูปอาจจะไม่รู้นะครับแต่จับไปเนี่ยมีละอองสีทำสีนิดนึงนะครับ เคาะไปเนี่ยไม่หนานะมีเคลมมาครั้งเดียวนะครับตามประวัติศูนย์นะครับเคลมที่มิลเลนเนียมมาเลยนะครับ สภาพนะครับสวยนะครับไม่มีรอยเอามือลูบแล้วนะครับไม่ลอกไม่เหนียวนะครับไม่มีรอยนะครับเอามือลูบแล้วไม่ลอกไม่เหนียวเบาะสวยนะครับแผงหลังสวยนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับตำแหน่งนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับสั่งของไปแล้วนะครับยังไม่มาคันนี้ช่วงล่างผมเช็คมาแล้วนะครับดีนะครับช่วงล่างแน่นตึบนะครับดีหมดเลยนะครับผม พวกซีลเครื่องกับท่อน้ำเนี่ยผมเปลี่ยนมาแล้วให้ดูได้เลยนะครับเครื่องไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับสามารถพาช่างมาตรวจสอบได้นะครับผมทำไปหมดแล้วนะครับผมมีบิลให้ด้วยนะครับประตูคนขับนะครับไม่มีรอยนะครับสวยกิ๊บปุ่มไม่ลอกนะครับม่านไฟฟ้าไม่ลอกม่านไฟฟ้าใช้งานได้เดี๋ยวกดให้ชมนะครับผมเบาะ memory นะครับใช้งานได้นะครับเดี๋ยวต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกดให้ชมนะครับว่าเบาะ memory ใช้งานได้ปกตินะครับมีแอร์แบ็กข้างหมดนะครับมีการเคลือบสีนะครับเคลือบแก้วนะครับผมอย่างดีนะครับเติมลมยมตัวลมยางสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับผมให้ไปดูน็อตประตูอีกทีนะครับไม่ไขนะครับเน้นย้ำเลยนะครับ อาร์คสวยเดิมนะครับให้ดูได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวให้ดูด้านหลังหลังขวากันด้วยนะครับว่าอาร์คเดิมไหมนะครับในประวัตินะมีทำสีมานะครับ2ชิ้นนะครับ นี่ครับอาร์คสวยเดิมนะครับรอยหนีบยังอยู่นะครับ Honda กับ BM มีรอยหนีบเหมือนกันนะครับสวยกริบนะครับ จับมาเนี่ยสีไม่มีรองสีเข้าห้องข้างในเลยนะครับเพราะไม่สากนะครับ นี่พวงมาลัยเจ้าของเดิมน่าจะทำมานะครับอันนี้พวงมาลัยผมจับแล้วไม่ใช่นะครับทำมาใหม่นะครับอันนี้พวงมาลัยทำมาใหม่นะครับเบาะนะครับไม่ซุดนะครับไม่ซุดไม่ลอกนะครับมีย่นย่นนิดนึงนะครับที่เหลือสวยเดิมปุ่มนะครับไฟฟ้านะไฟออโต้นะครับตัดหมอกหน้าหลังซ้ายขวานะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้ได้หมดนะครับปุ่มปรับพวงมาลัย cruise control ไม่มีลอกนะครับผมโลโก้สวยนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันว่านั่งข้างในนะแล้วจะ feeling เป็นยังไงนะครับมี option อะไรให้เล่นบ้างนะครับผมคันนี้ผมขออภัยด้วยนะมีกุญแจ1ดอกนะครับผมแต่คู่มือมีนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ชมนะครับปุ่มไม่ลอกนะครับเหมือนเดิมนะครับปุ่มสตาร์ท auto stop ไม่ลอกเลยนะครับเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มนะครับสตาร์ทได้เลยนะครับขึ้นนะครับ service due to 13,000นะครับคือเข้าอีกครั้งนะครับ 13,000 กิโลนะครับแต่ว่าผมมาเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มาผมแนะนำว่าเข้าหมื่นเดียวก็พอนะครับไม่ต้องถึง 13,000นะหมื่นเดียวนะครับเอาไปเข้าต่อเช็คระยะต่อได้เลยนะครับที่เหลือไม่มีอะไรปกติหมดนะครับเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับแยกปรับซ้ายขวานะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับปุ่มแอร์ไม่ลอกนะครับใช้งานได้หมดนะครับไมล์นะครับ 124,709 นะครับณปัจจุบันนะครับตอนท่านมาซื้อไม่น่าเกิน 125,000 นะครับรับประกันให้ขอใช้นิดนึงนะครับใช้บ้างมีวิ่งออกไปวิ่งบ้างเล็กน้อยนะครับคันนี้นะวิทยุนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับต่อบลูทูธ audio นะครับ external device อะไรต่อได้เลยเดี๋ยวผมเปิดบลูทูธแป๊บหนึ่งขอกดต่อสักครู่นะครับต่อเรียบร้อยนะครับผม มาแล้วแต่พอดีว่าเป็นแฟนโหนกระแสนะขึ้นเป็นโหนกระแสเลยนะครับ
ประมาณว่า หนูได้บอกป้าซิว่า
นะอันนี้ปุ่มปรับนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ
ใครสอนลูก ป๊าสอนหนูถามว่าถ้าพี่หนุ่มเป็นแม่คุณน่ะ
เนี่ยนะครับใช้งานได้ปกติ
พี่หนุ่มจะใจสลายไหม
เลยนะครับเดี๋ยวขอเบาเสียงหน่อยนะครับ
แค่สิ่งที่เขา
option นะครับมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับปรับโหมดได้นะครับเดี๋ยวกดให้ชมนะครับ กดลงนะครับเป็น Eco Pro นะครับขึ้นเป็น Comfort นะครับเป็น Sport นะครับมี3โหมดนะครับตัวนี้มี Eco Pro มี Comfort มี Sport นะครับถ้าถามผมนะโดยส่วนตัวแนะนำนะครับ Comfort นะครับกำลังดีนะครับเร่งแซงมันดีถ้า Sport อาจจะกินน้ำมันไปนิดนึงนะครับแต่คันนี้ผมบอกตรงเลยว่ายังไม่เคยเอาไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยไกลสุดแค่พัทยานะครับมันก็สำหรับผมมันเหมือนวิ่งมอเตอร์เวย์นะมันใกล้นะครับก็ขับปกติทุกอย่างนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการนำไปแบบเหมือนชุมพรอะไรอย่างเงี้ยไกลๆไม่ได้เข้าไปเลยนะครับลายไม้นะครับสวยนะครับผมลายไม้สวยนะครับลายไม้สวยมีขนแมวเล็กน้อยนะครับใช้งานได้หมดนะครับผมปุ่มตรงนี้นะครับไม่มีหักนะ ที่ชาร์จแบตใช้ได้นะอันนี้ของผมเองนะครับที่ชาร์จแบตใช้ได้หมดเสียบใช้งานได้หมดนะครับผมออโต้โฮนะครับใช้งานได้นะครับเหยียบปุ๊บนะครับขึ้นออโต้โฮให้นะครับเดี๋ยวผมคาดเข็มขัดนิรภัยและใส่เกียร์ให้ดูออโต้โฮใช้ยังไงนะครับออโต้โฮเนี่ยดีมากเวลาเราขับในเมืองสมมติเราขับเกียร์ D อยู่เนาะ เรากดออโต้โฮปุ๊บนะครับเราปล่อยเบรกได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นว่า park auto hold นะครับสมมุติว่าเราไม่อยากใช้แล้วนะเราก็เหยียบเบรกทีหนึ่งจอดไฟติดไฟแดงนะครับนานๆเราอยากใส่เป็น D ไว้เป็นออโต้โฮไว้หรือว่าเดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอดอย่างเงี้ยเราไม่อยากเข้าเกียร์ N หรือเกียร์ P ไม่อยากเหยียบเบรกเราก็กดออโต้โฮนะครับวิธีปลดออโต้โฮคือแตะคันเร่งปุ๊บนะครับออโต้โฮก็จะหลุดนะครับอย่างนี้นะแล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับให้ไฟดับไปนะครับก็จะกลายเป็นขับปกตินะครับ parking brake ใช้งานได้ครับเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับดึงทีหนึ่งนะครับแล้วขึ้นเป็น park เลยนะครับไฟสีแดงก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผมคันนี้ออปชั่นใช้งานได้หมดนะครับที่เก็บของสวยงามสวยงามหมดนะครับคันนี้ใช้งานสบายๆเลยนะครับมาดูช่องเก็บของกันบ้างนะครับช่องเก็บของสวยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมใช้งานได้หมดนะครับคันนี้นะครับ 739,000 บาทนะครับได้อะไรบ้างนะครับได้ป.1 นี่ก็ 20,000 กว่าเกือบ 30,000 แล้วนะครับจัดโอนดำเนินการผมให้ฟรีหมดก็อีก 10,000 นึงครับเหมือนลดไป 37,000 แล้วนะครับราคานี่เกือบจะต่ำกว่า 700,000 แล้วนะครับผมรับประกันให้อีกนะครับ3เดือนนะครับอุปกรณ์ภายในเครื่องเกียร์กล่องนะครับมีปัญหาใช้งานได้เลยถ้าอยากได้เกินนี้สามารถซื้อแพ็กเกจเพิ่มได้นะครับผมคันนี้นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 13,000 ถึง 14,000 นะครับแล้วแต่เครดิตนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับอาชีพใสสลิปก็ฟรีดาวน์ได้เงินเหลือได้ด้วยทั้งเครดิตดีทั้งอาชีพใสสลิปนะครับผมเดี๋ยวพาไปลองขับกันนะครับวนเล่นๆดูในร้านผมช่วงลงช่วงล่างมีเสียงดังไหมนะครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับจริงๆอยากพาไปลองข้างนอกมากเลยครับแต่ว่าช่วงนี้หินเยอะเหลือเกินนะครับหน้าบ้านผมทำถนนและช่วงนี้หินเศษหินเยอะนะครับและเดี๋ยวมันจะโดนรถเป็นรอยอันนี้เนินนะครับเนินกับหลุมเนี่ยผมปล่อยไหลลงเลยนะ นี่โช้คแน่นๆนะโช้คแน่นๆนิ่มๆเลยนะครับชอบมากนะครับซีรีส์5เนี่ยค่อนข้างจะนิ่มนะครับถอยนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์บอกเดี๋ยวผมขับไปข้างในอันนี้ออกตัวนะถามผมก็อืดไปนิดนึงถ้าเทียบกับซีรีส์3แต่ว่าจริงๆถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะก็ถือว่าแรงนะครับเพราะว่าคันนี้184ม้านะครับเดี๋ยวเราใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับเซ็นเซอร์ใช้งานได้หมดนะครับอันนี้เห็นไหมเขาแจ้งแล้วข้างหน้ามีข้างหน้าคือคันนู้นนะครับมีนะครับมีรถนะครับหลังขวาเนี่ยของผมจะเป็นเสากับรถนะครับเดี๋ยวขับไปสักพักเนี่ยก็จะขึ้นเนี่ยผมประหยัดไป 3.2 กิโลเมตรนะครับนี่การใช้งาน iStop นะครับไฟนะยังไม่ได้ลองนะครับไฟติดหมดนะครับ ไฟติดหมดนะครับทุกดวงม่านไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมกดให้ดู ใช้งานได้ปกตินะครับม่านหลักนะครับใช้งานได้ปกติ นะใช้งานได้ปกติเบาะ memory นะครับผม memory ไว้สำหรับตัวผมนะเบอร์1เนี่ยกดค้างเลยนะครับมันก็จะปรับเลยนะครับว่าเป็นผมเนี่ยพับแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมตัวเล็กไม่ได้ตัวเล็กตัวเตี้ยนะครับแล้วก็แต่ตัวอ้วนนะช่วงนี้บวมๆเลยนะครับก็ปรับใช้งานได้ปกติเบาะไฟฟ้านะครับขยับได้หมดนะ ทดลองให้ดูนะครับเอาเบาะลง เอาเบาะขึ้นนะครับ กดหมอนลงนะครับ กดหมอนขึ้น หมอนลงหมอนขึ้นใช้งานได้หมดนะครับเอนหน้าหลังนะ ใช้งานได้หมด คันนี้นะครับผมเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมขายนะครับ 739,000 บาทนะครับผ่อนที่ประมาณเดือนละ 13,000 14,000นะครับ84 งวดหรือ72 งวดนะครับผมได้อะไรบ้างนะครับฟิล์มเซรามิกรอบคันนะครับประกันชั้น 1 ผมให้นะครับฟรีจัดโอนดำเนินการนะครับผมรับประกันให้ 3 เดือนหรือว่า10,000 กิโลนะครับอุปกรณ์ภายในเครื่องเกียร์กล่องอยากได้เกินซื้อเพิ่มได้นะครับแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าผู้ประสบภัยนะครับน้ำท่วมทางภาคเหนือนะครับถ้าท่านใดนะครับอยากได้นะครับผมมีส่วนลดให้นะครับ 30,000 บาทเพิ่มเติมนะครับแล้วได้ของแถมเท่าเดิมอย่างที่แจ้งมาเลยนะครับให้เลยอันนี้ถือว่าช่วยกันเลยนะครับผมให้เพิ่มเติมนะครับผมไม่ใช่เฉพาะคันนี้นะครับทุกคันในเต็นท์ผมนะครับ 30,000นะครับทุกคันนะครับให้ของแถมปกตินะครับไม่มีการตัดออปชั่นไม่มีการตัดของแถมนะครับฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะผมทีมงาน Jewautocar ในการคัดสรรรถดีนะครับหรือว่าพูดข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่นะผมใน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรไว้เจอกันครับสวัสดีครับ